โอเค ต่อ part 4กันเลย มาสามชีวิตตายไปสองมาลุ้นกันว่าผมจะรอดหรือไม่ แต่ดูจากลงนะครับ ผมจะไม่รอดแน่นอนส่วนเดอะไมแล้วก็ผมจะไม่อัดต่อนะฮะ เพราะผมเหนื่อย อัดอันนี้เสร็จแล้วก็จะไปพักผ่อนแล้วนะฮะ โอ้ตายไปสองเฮีย กูรอดอยู่คนเดียวเฮีย เหลือแต่เชื่อ อันนี้โมนี่แต่มีแต่เดนตานีนานีนานีด้วยเดจีเมียก็รีไฟ พูดมั่วแล้วครู โอเคแล้วก็สับคันโยก เก็บเบียร์เอาไว้ยัดตูดทุกคนนะครับผมที่ดูคลิปนี้อยู่ยอกยอกไม่ยัดหรอก แต่ดูแทน โอเค ไปต่อห้องที่81นะฮะ ถือไม้กางเขนเลยไม่ใช่ เหมือนเก่งอะเฮ้ยแอมบุต มันไม่ใช่ มันคือซีก ไม่ใช่ มันคือฟิกเกอร์ ฟิกเกอร์มาแล้ว ตุยซะ โดนไม้กางเขนตุยตูดซะ ก็แกน่าไม่หล่อไง เอาไฟฉายมาหน่อยไฟฉายแบตก็จะหมด ไม่ใช่แค่แบตจะหมดไฟฉาย iPad แบตกูก็จะหมดเหมือนกันตอนนี้ โอเคแล้วก็ หยิบกุญแจห้องที่84แล้วก็ไขโคกโคกโคกแล้วก็เดินไปต่อ84ต่อไป85โอเค โอเคห้องนี้85ไฟกระพริบอ่ะมันกระพริบนี่กระพริบอ่ะ มันสุดเลยปริบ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  มันเก่ง มันเก่งอ่ะ มันเก่งอ่ะ โอเค ไปกันต่อทำไมไฟถึงกระพริบ ทำไมไฟมันถึงกระพริบ มันไม่มาหรอก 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 เอ้ย บึ๊บโอเคไม่มีอะไรก็ไปหมดเลย โอเคครับห้องที่88หรือเปล่า เก็บเหรียญแบบลุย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  นี่กูพูดทุก part เลยไม่เนี่ยคำว่าลุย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 นะ ห้องที่89ฮะโอเคห้องนี้เราต้องหากรรไกรเอาไว้ไขห้องรับชั้น ใต้หินใต้หินอะไรใต้หินเยอะใต้ดินเลย มันได้อยู่ตรงนี้อะไร มันไปอยู่ตรงไหนของมันวะ ผมจะหาเจอไหม มารุ่นกันนะฮะผม เชื่อผมเหอะ กูตาถวก ตาถวกไม่ใช่ถั่วนะถวก ถวกไม่ใช่ถั่ว โอเค เอ๊ะเออใช่ไก่ ตาถวกเลย ไก่มาไข่เลยไข่อะไรตัดหำพวกมึงอ่ะเออ ตัดเลยโคกโคกโคก อร่อยเลยนี่กินโค้กเลยโคกโคกโคกเนี่ย โอ้ยลุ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 ยโอ้ยลุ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 ย โอ้นี่ไม่รวยเลยจิ้งจนได้แค่5 บาทโอ้โหลุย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 50 100 บาทโอเคแบตเตอร์ไม่มีอาโคไอเชี่ยสโลแบบนี้เตราอ่ะนี่เตราอ่ะ นี่เก้าอ่ะ นี่ก็ มันคืออะไรอ่ะ มันคือชายชาตรี เอาที่90ที่นี่กูตีน โอเค ตรองตรูเผื่ออี เปลี่ยนลัดมา อายมากด้วย หนักเลยเนี่ยหนักเลย คาถาแอบดูกระบวนค่าที่หนึ่ง โอเค โอเค ไปต่อไม่ใช่อันนี้ผิดทาง นี่ต้องทางนี้สิถึงจะถูกต้อง93 93ไปต่อกันเรื่อยๆกันต่อต่อต่อรอเรื่อยก็สีสกิดกว่าควรตีน let's go ไปจะทายแล้วมันจะมีอารมณ์ตกตู้ไปเลย เกินห้า จองตู้ก่อน จองตู้ก่อนได้ ชืบไม่มีเลยครับผมดูเขา โอ้ยอีปักลัดไม่มาใช่ไหม ไม่มามันไม่มาหรอก โอ้ ไอ้หนาปรีดนี่มันกวนตีนผม96โอ้ รัด เอาไหม เฮ้ย5 5 5 5อะไรมึง เอ้ยไม่มา เออไว้แล้ว เกือบตุยเย่ เกือบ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 ตุยตุยเย่ตุยเย่กูเกี้ยวแตกกูคือแกยิงก่อนเกือบตุยเกือบตุยเย่เกือบกูจะที่แสนอันนี้แฟนเจ้าตัวไว้ก่อนในปูด อือหือ <coughs> โอเค ขวดสกิปไปหน่อย ใครยัดใส่ใครยัดใส่ นั่งนงตุยไปห้อง100กันเลย let's go อู้ละล่ะ เขาเรียกว่าเกมเนี่ยเกมไก่ๆเดี๋ยวผมผ่านอยู่ ไปแล้วเปิดแล้ว โอ้นี่มันเขาเรียกว่า ambush this is ambush ไม่ใช่เขาเรียกว่า figure โอ้ไม่ใช่เขาเรียกว่า ambush ไม่เขาเรียกว่าสีไม่เขาเรียกว่ารัดเขาเรียกว่าหำไม่ใช่เขาเรียกว่า ฮีเกอร์ <laughs> ฟิกเกอร์ไม่ได้หำฮีเกอร์ฟิกเกอร์ ไม่ได้แดกกูหรอก โอเค ย่องไปฮะ ไปละรีบเลย ผมจะเอาเบียร์ไปใส่ที่เดอะลิฟต์นะฮะ เบียร์สีฟ้า เบียร์จากเบียร์เขียวๆมันกลายเป็นเบียร์สีฟ้า แล้วก่อนที่ปู เอาเบียร์เลย นี่ได้เบียร์สีฟ้าแล้วครับทุกคนนี่มันเป็นสูตรการเล่นของผมนะฮะ เอาเบียร์มา เบียร์ฟ้าเอาเฮ้ยหายอ๋ออยู่นี่ เอาเบียร์ฟ้าไปแดก เปิดโปรเรียบร้อยเปิดโปรแล้วครับทุกคน เขาเรียกว่าใช้คาถาเปิดโปร เปิดซุปเปอร์โปร ผมไม่เคยเปิดโปรอะ จริง อะไรของมึง ฮ่าแล้วก็พิมพ์ว่าฮ่า อีต้นน้ำมันพิมพ์ฮ่าอะไร นักหนาวว่ะ เก็บเลย เด็กๆล็อก ฟิกเกอร์เดินไปอย่างชิวๆผมเล่นโปรโอ้ยมันหันนะ ผมไม่เคยเล่นโปร นี่ครับผมไม่เคยเล่นโปร ไม่โม้ 5,000 ล้านเปอร์เซ็นต์ เก็บเลย ลาลา ฟิว โอเค สติ๊กเกอร์มันอยู่ไหนเนี่ย มันอยู่หน้ากูใช่ไหม โอ้โอ้แล้วก็หาย โอ้โอ้ you man I hate you man ไม่ได้แดกก็แล้ว ฟิวครบแล้ว ไขเลย โอ้ไม่นะผมตายแล้วทุกคน โอ้โหฟิกเกอร์โดนอย่างไรคิว แล้วก็โดนไฟเผาตูด แล้วตูดก็แบนโอ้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 ยตก ตก นี่ เดี๋ยวผม จะทำให้ไม่พลาดโชว์นะถ้าผมไม่พลาดทุกคนต้องชมผมว่าอีน่าหล่อนะเข้าใจไหม ถ้าผมพลาดที่ในการเล่นมินิเกมแก้ไฟนี้ต้องเรียกผมว่า ไอ้โง่แล้วก็กด dislike ยอกกดไลค์ <laughs> คือผมว่าไอ้โง่นะถ้าผม ผิดนะ นี่ถูกแล้วนะถูก2อันรวดแล้วนะอันที่3นี่แหละยากสุดดูกันว่าผมจะทำได้ไหม ผมทำได้โอเคกดติดตามกดไลค์ด้วยแล้วชมผมว่าอีน่ารอเลย โอ้ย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 มึงมาแล้วเหรอมันมาเร็วอ่ะมันคือ ambush This is ambush bro This is ambush ไก่ไก่ เกมนี้ไก่ไก่ ไม่ได้กดอะไรรู้เลยโอ้ไม่ได้ทุกคนผมตายในลิฟต์ทุกคน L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  เดี๋ยวไม้นี่ผมจะไม่เล่นต่อนะผมจะพักแล้วนะ โอเค ว้าว ฉันนี่เก๋าเหรอแต่ ตกเลยโอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่ทุกคนไม่ทุกคนโอ้ ไม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยโอ้บ๊ายบาย